และกลับมาพบ ID ลิเวอร์พูลนะครับกับ OVR 105 ครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิว John Barnes นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับมาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับในเกม1คลิปต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับรับไปเลยครับ2คลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
ร่างนี้นะครับก็เล่นในตำแหน่ง LW แล้วก็ CAM ได้ครับ ในเรื่องของเท้าก็จะเป็น 5-4 นะครับ ดังนั้นความนิยมอาจจะไม่เยอะมากนะครับ ราคาถูกมากครับ101อยู่ที่ไม่เกิน 100 ล้านนะครับ มาดูในเรื่องของค่า stat กันบ้างครับ อันนี้คือเม็ดแดงนะครับ เทนไป 25 นะครับ speed อยู่ที่ประมาณ 149 ประมาณนี้ครับผม ก็ไม่เยอะมากนะ speed ต้นนะครับ เราอัพไปทางลอมบาร์ดเตอร์นะครับ ก็จะสูงประมาณหนึ่งนะครับ ความคล่องตัวดีครับ ในส่วนของ John Barnes ครับการยิงไกลหรือว่าการ จบสกอร์นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีครับ อันนี้ไม่ได้อัพไปทางในเรื่องของการยิงนะครับ อัพไปในเรื่องของ speed มากกว่านะครับจ่ายบอลโอเคนะครับ คุณสมบัติก็ประมาณนี้ครับก็เลยเป็นกลางๆนะครับ เท้า 54 คุณสมบัติเป็นยิงปั่นโค้งเหนือชั้นแล้วก็ยิงไซก้อยครับ เดี๋ยวเราไปดูเกม head to head กันครับ ในส่วนของ John Barnes ครับ ว่าจะดีมากน้อยขนาดไหนครับ เดี๋ยวเราไปว่ากันครับไปเลย โอเคครับ
Commentator Guy Bowdre, joined by Sue Smith, and with the atmosphere building up nicely, what a match this promises to be.
วันนี้เรา เล่นในบ้านฮะ เจอกับอีกฝั่งหนึ่งครับ แผน 4-2-4 ครับ อ๋อโทษทีฮะวัน
It's Portugal, and they take on Liverpool.
นี้เราเล่นนอกบ้านครับผม ให้สังเกตจอห์นบาร์นดีๆแล้ว
Cheers, Guy. Well, I'm sure both managers will have given them their final instructions.
กันครับ เดี๋ยววันนี้จะขึ้น ซ้ายเยอะ ให้เยอะหน่อยแล้วกันนะครับ
Go out and give it their all. Hopefully, that'll be enough for a positive result. I'm looking forward to this one.
โลโบนี้เป็นร่างโลโบ 99 นะครับผม
Andrew Robertson. Nunez. Found nicely and in.
โอเคครับ ขึ้นนำไปก่อนครับ 1-0 ครับ
The game going.
จังหวะนูเยสกระชากมาครับผม
Another look now, and you can see he's under all sorts of pressure here.
ยับสตัม ก็ไม่ทันแล้วล่ะนะครับ จังหวะนี้
He's done well, though, to fend them off. Really strong play and a good finish too.
So off we go at 1-0.
โอ้สภาพทีมนี้สวยจัด
Vieira. Kvaratskhelia. Need to get tighter here. No bother at all here. The goalkeeper can gather at leisure.
ฮะ
Ryan Gravenberch. Salah. Here's Darwin Nunez.
John Barnes มาครับโอ้มีลูกดื้อเหมือนกันนะครับ John Barnes
Didn't get that quite right. It's a throw-in now.
ดูแข็งๆดีฮะ John Barnes
Patrick Vieira. Diogo Jota. Now a sense that something could happen from this. Surely the equaliser. Not so much given away as cleverly won. Salah. Rudi Voller. Ball back with Liverpool now.
แก้เพลออกมาได้ครับ
Mohamed Salah. Nunez. Mohamed Salah. And now the opportunity.
ลูกนี้ กับเฟนแบกฮะ
Good. That
หวานจีครับ
buffer. And it's just a matter of keeping concentration now.
ลูกนี้ครับนูเยสครับแอสซิสต์มา1จังหวะครับกาเฟนแบกพักอกไป1ครั้งแล้วก็
Really good strength.
ยิงไปครับ
He uses his body well, and once he gets
เรียบร้อยเลยครับผม
finishes it nicely.
เจอแบบนี้มา
Composure.
เดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปดีกว่านะฮะ
It's a perfect day to watch football.
ไปครับเกม ที่ 2 ครับ วันนี้เล่นในบ้านครับผม
Joining me, Guy Mowbray, for commentary will be Sue Smith. And we should have a cracking contest here.
ฟอร์เลอร์โน 23นะครับ ต้อนรับการมาเยือน
It's Liverpool, and they take on Sporting.
ครับด้วยแผน 4-3-3 โฮดิ้งครับ
Thanks, Guy.
แล้วก็มาเจอแผนยอดนิยมครับ 4-1-2-1-2 ในระหว่าง
I'm anticipating a good match today. It's important they get off to a good start, play their way into the game, be confident on the ball, and hopefully they won't be disappointed.
ครับ เขี่ยบอลก่อนครับ ผม กาเฟนแบกโรเบอร์สันล่าง 99 ครับผม
Barnes, Ryan Gravenberch, Dominic Szoboszlai, Salah, just waiting for the moment to break through. Careless play by Liverpool. Liverpool regaining possession.
ลูกนี้ดักไว้ได้หมดเลยอะ
Strong for now. Getting into a good position for the lead now. And that'll be the keeper's ball. The attack just fizzling out in the end. Robertson. Ryan Gravenberch.
เฟนแบกครับไป
Barnes. Gerrard. Moving forward well. Mateus.
ไม่ถึง
Thierry Henry.
In possession, excellent positioning.
ครับ
Mohamed Salah, Nunez, Gerrard. Here's Andrew Robertson. They're not getting close enough here.
สปีดโอเคนะครับ ไม่ผ่าน
Milinkovic-Savic. Sergei Milinkovic-Savic. Henry. This has to be.
ลูกนี้เบียดไม่สู้ เบียดไม่สู้
Oh, superb save.
โอ้โหดูเด็ก
He's done so well to keep that out.
มีปาฏิหาริย์ให้ชมครับ โอ้โห ลูกนี้
Short corner taken.
ไม่มีใครเลย จอห์นบาร์น
And that whistle brings the first half to a close.
ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ เสมอกันอยู่ที่0-0ครับผม
Well, little to choose between the two sides as they start the second half.
มีจังหวะ เปิดเข้าไป ในกรอบเขตโทษนะครับ แต่ ยังไม่สามารถยิงได้ครับ
Wesley Sneijder. On to Musiala. Moving the ball forward. What can they do with this? Can he finish?
รับสิ ครับผม
It's all been sorted out by the goalkeeper.
ไม่ถึงแล้ว
Milinkovic-Savic. Roberto Carlos. Lothar Matthäus.
จูบ นิดเดียว
Sergei Milinkovic-Savic. Jamal Musiala. Gerrard. Nunez. On to Salah. Darwin Nunez. Played to Salah. Still level, but this attack could see that changing. Just where he wants to be here.
สาได้ยิงแล้ว
Oh, that might be one to talk about afterwards.
ล้ำหน้าก่อนนะทุกคน
Offside, but only a hair in it.
โอ้โห อยู่ตำแหน่งที่ออฟไซด์ไปครับ แม่งก็ได้หนึ่งลูกแล้วสำหรับจอห์น บาน
Virgil van Dijk. Lothar Matthäus. Henry. Henry!
โอ
Up ahead!
้ ย
Well, I'm sure he thought he was
โอ้โห ดูเด็กวัน นี้
there. Great goalkeeping.
เซฟเกิน แต่ลูกดื้ออีกฝั่งนึงอ่ะ
And they've gone with a short one.
กองหลังอ่ะโหดเกินไปหรือเปล่า ไม่ล้ำแล้วเนี่ย ไม่ล้ำแล้วนะ
Ronaldo. And it's offside. Didn't get back in time.
He didn't, and he had other options here, but chose the wrong one. Sloppy this.
Robertson. John Barnes.
ไปครับ
Here's Darwin Nunez.
Well, it's so noisy in here, and the fans are really pushing their side on. They know there's still time for one last Chance to get the winner.
โอ้ไม่ถึง จำบานรอบอลเกิน
Gravenberch. Dominic Szoboszlai. Mohamed Salah. Nunez. Oh, if they score from this, they'll surely win the game. Well, it looked promising, but only up to a point.
The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Szoboszlai. And the referee's whistle brings the game to an end.
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูเกมที่3แล้วกันนะครับ ครับวันนี้เล่นในบ้านครับ
Quick start, attack the opposition and put them on the back foot from the off. Hopefully we'll get a good game.
Andy Robertson. Ryan Gravenberch. Steven Gerrard.
จุระ
Ryan Gravenberch. Robertson. Gravenberch. Keeping it nicely here. And it's cleared away from goal.
โอ้สปีดโร
Now, this has to be.
นัลโดถึงก่อนเฉยเลย
Alexander Arnold. Trent Alexander-Arnold.
ครับ
Steven Gerrard.
ลูกนี้จ่ายไม่ดี
Pass is incomplete. Nicely won. Making good progress here. Well, it looked promising, but only up to a point. Salah. Salah. For the lead here.
โอ้โหนูเยสไม่ถึงอะ
But it comes to nothing in the end.
ลูกนี้
Really should have made more of that. Darwin Nunez. Pass was read and the ball has changed hands. Nunez. Barnes. Oh, the beautiful game very much on display. Gravenberch, great chance here.
กราเฟนแบกโอ้โห
Brilliant work by the man in goal. That's a top stop. Real chance here.
โอ้โหไม่ใช่ รูเล็ต
It's a goal kick.
สวยแล้ว
Looked for all the world like being a goal.
ถ้ารูเล็ตนี้ก็มีโอกาสที่จะแบบรอดตัวไปอยู่แล้วเมื่อกี้ เป็นท่าไมโลก็เรียบร้อยเลย
Ruud Gullit. Well read to gain possession.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 1 minute of added time.
That'll do it. The end of the first 45 minutes here.
อาจจะไปลุ้นต่อในครึ่งหลังฮะ
Well, little to choose between the two sides as we start the second half. Salah.
Darwin Nunez. Steven Gerrard. Promising looking attack this. This is a lovely spell of possession. Nice and easy this, just staying patient. Good patient build-up to put them ahead.
กำลังจะยิงแล้ว
And now the opportunity.
มาแล้วครับ ผม
Still some interest here. And the play breaks down. Darwin Nunez. Ryan Gravenberch. Moving the ball around well here. Oh, that's been won really smartly.
นะฮะ
Phil Jones, that's Phil Jones.
Ronaldo.
Please contact your nearest steward.
Ronaldo.
Thank you.
Barnes. Darwin Nunez. Darwin Nunez. Dominik Szoboszlai. Salah.
อ้าวและกรรมการก็ชี้มาครับผม
Can they take the chance to lead?
กรรมการก็ชี้มาลูกนี้ตรงกลางไปเลย อ้าว
Genuine chance. And the keeper does what he's there to do. Ronaldo. Oh, if they score from this, they'll surely win the game. Here we go, chance. It's a decent stop by the goalkeeper.
Well, the clock's still ticking and you can sense the atmosphere in here. The fans just urging them forward in the hope of a winner.
ไปฮะ
Nunez, this could do it for them.
ลูกนี้ โอ้โห
Full time whistle.
เฮ้ ยอดเลยโอเคครับในส่วนของจอห์นบาร์นะฮะคงจะต้องบอกว่าจริงๆเขาก็ตัวดีแหละนะครับแต่ว่าในเรื่องของเม็ดบางทีเม็ดแดงมันอาจจะยังแบบไม่เห็นประสิทธิภาพ เท่าที่ควรมากนะครับถ้าเป็นเม็ดส้มก็จะแบบโหดกว่านี้นะครับนะในส่วนของการขึ้นเกมวันนี้ก็อาจจะขึ้นทางขวาเยอะไปหน่อยนะครับทำให้ทางซ้ายจอห์นบาร์ดูเงียบเหงาไปนิดนึงนะฮะ ก็ใครที่ชื่นชอบจอห์นบาร์ครับก็ลองดูก็ได้นะครับในส่วนของ speed ต้นเหมือนจอห์นบาร์อาจจะแบบ ความรู้สึกคือกักโปอาจจะดู speed ดีกว่านะครับในเรื่องของการกระชากนะส่วนหนึ่งคืออาจจะความสูงที่สูงกว่าจอห์นบาร์นะครับเวลาที่เราสับอะไรพวกนี้มันจะพุ่งกว่านะครับจอห์นบาร์มันจะดูช้าๆนะความสูงของจอห์นบาร์ก็อยู่ที่ประมาณ182ประมาณนี้ครับผม การตัดในเรื่องของความสูงมันอยู่ที่ประมาณ184ขึ้นไปนะครับ
186 188 อะไรพวกเนี้ยคือเวลาสับเนี่ยมันพุ่งกว่านะครับอย่างนูเยสอะไรพวกนี้ก็สับพุ่งกว่านะครับในส่วนของจอห์นบาร์น182เนี่ยมันอาจจะแบบสับแล้วมันยังไม่ค่อยไปเท่าไหร่นะมันจะไม่เหมือนกับโยฮันคลับนะครับที่มันจะเป็นลูกบัคนะสับแล้วมันพุ่งกว่านะครับ แต่ในส่วนของจอห์นบาร์นก็ไม่ได้แย่นะครับนะใครที่ชื่นชอบก็ลองใช้ดูแล้วกันนะครับ ส่วนของพี่ก็เดี๋ยวจะต้อง ไปลงในส่วนของ Head to Head อีกทีโทษทีฮะไปลงในไลฟ์อีกทีหนึ่งว่ามันจะดีมากน้อยขนาดไหนครับ ค่อยไปตัดสินอีกทีนึงนะครับใน3เกมนี้ก็อาจจะบอกได้ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับผมประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่EP หน้าครับสวัสดีครับ